รอว่ากูต่อไปกูก่อนเวลากูที่สองนะครับกูต่อไปกูก่อนเวลากูที่สองนี่โคโนดลังข้าวยอดรักพยัก ข้องน้องนัชชาคายโคน้องนัชชาบ้านแปลงห้านะครับ ชนกับโคแดงเส้นสุภาพหรือว่าสีพร้อม ข้องน้องคูเบสลานไม้ชอบปรีชาชอบปรีดานะครับชิงเงินหนึ่งพันเก้าหมื่นบาทรอว่ากูต่อไปกูก่อนเวลากูที่สองนะ
ไปจับหัวนี่ไปมึงไป
เออเดี๋ยวมันไม่วางที่ เดี๋ยวมันจะตัดออกเลยเดี๋ยว มันติด
ถ้ามันโดนมาบ้างนี่ลำเกิด
อ่ะชี้หายอ่ะ ปากกาไปได้เลยวะ
เออก็มันมันคิดอะไรกูอันนี้กัน อันนี้อันนั้น คิดไว้เลย
รู้ไหมเดี๋ยวกูเล่นมัน
อย่าเล่นไปเลย
ขึ้นเลยมานี่เลย
กี่นาที
พี่โจ๊กอย่างไอ้นี่ก่อนลงไปจ้ะ กูนี่จำโตแต่ตัวนู้นนี่ว่าตัวนู้นนี่
อะไรกูนี่
เจม เจม เจมจับหัวบอลนะ
มาตัวตั้ง แล้วมึงว่าเที่ยงนี่เราเที่ยงเรา
นี่ ลุงแม่งข้าวหรือว่า
จุกไปจากบ้านอย่างนี้ นี่มาก็อยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ก็วายเลย